ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Buzzing แหล่งรวมข้อมูลยานยนต์และเทคโนโลยีทหารที่ทันสมัยที่สุด สำหรับคลิปวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ Rafale หนึ่งในอากาศยานรบอเนกประสงค์ที่ถือว่าเป็นหัวใจหลักของกองทัพอากาศฝรั่งเศสและอีกหลายประเทศทั่วโลก Rafale ได้รับการออกแบบโดยบริษัท Dassault Aviation เพื่อให้ตอบโจทย์การรบทั้งระยะใกล้และไกล ความสามารถในการบรรทุกอาวุธหลากหลายชนิด การรบกลางอากาศการโจมตีภาคพื้นดิน และภารกิจลาดตระเวนทำให้ Rafale เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ถูกจัดอยู่ในระดับแนวหน้าของโลกอย่างแท้จริง สำหรับในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Rafale ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่โดยเฉพาะในรุ่น Rafale เอฟ สี่ ซึ่งมาพร้อมกับระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ที่มีความแม่นยำสูงขึ้น การเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ผ่านระบบเครือข่ายยุคใหม่ และระบบป้องกันตนเองที่สามารถวิเคราะห์และตอบโต้ภัยคุกคามอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาโครงสร้างให้สามารถบรรทุกอาวุธปล่อยนำวิถีชนิดใหม่ รวมถึงสามารถติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงเพื่อเพิ่มความอยู่รอดในสนามรบที่ซับซ้อนมากขึ้น Rafale เอฟ สี่ ยังมีระบบควบคุมภารกิจที่ทำงานร่วมกับ เอ ไอ เพื่อช่วยในการตัดสินใจอย่างรวดเร็วอีกด้วย ด้านราคาของ Rafale ในปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่อง ซึ่งราคานี้อาจมีความแตกต่างกันไปตามอุปกรณ์เสริม อาวุธและการฝึกอบรมที่แต่ละประเทศต้องการจัดซื้อ ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับขีดความสามารถและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า ทำให้หลายประเทศทั้งในยุโรปเอเชียและตะวันออกกลางเริ่มให้ความสนใจมากขึ้น ในเรื่องของเครื่องยนต์ Rafale ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์คู่ Snecma เอ็ม แปดสิบแปด สอง ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนที่ให้แรงขับรวมกว่า สามหมื่นสี่พัน ปอนด์ทำให้ Rafale มีความเร็วสูงสุดถึงแมค หนึ่งจุดแปด และสามารถบินได้ไกลถึง สามพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร เมื่อใช้ถังเชื้อเพลิงภายนอก ระบบขับเคลื่อนของ Rafale ออกแบบมาให้มีความคล่องแคล่วสูง พร้อมเทคโนโลยี Fly by Wire ที่ทำให้การควบคุมเป็นไปอย่างแม่นยำในทุกสถานการณ์ ระบบขับเคลื่อนนี้ช่วยให้ Rafale สามารถร่อนหรือหลบหลีกได้อย่างยอดเยี่ยมในสภาพแวดล้อมการรบที่ซับซ้อน ด้านความประหยัดเชื้อเพลิง Rafale ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงชนิด เจ พี แปด ซึ่งเป็นมาตรฐานของนาโตโดยในการใช้งานจริงเครื่องบินลำนี้สามารถประหยัดเชื้อเพลิงได้ดีเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่แบบสองเครื่องยนต์รุ่นอื่น ในการบินลาดตระเวนทั่วไป Rafale มีอัตราการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงประมาณ สามพันห้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าค่อนข้างประหยัดเมื่อเทียบกับขนาดและสมรรถนะระดับนี้ ภายในห้องนักบินของ Rafale ได้รับการออกแบบให้มีความทันสมัยและเหมาะสมกับภารกิจทางทหาร นักบินจะได้รับจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมกับจอ เอช ยู ดี Head Up Display และระบบควบคุมด้วยเสียงที่ช่วยให้สามารถควบคุมระบบต่างๆ โดยไม่ต้องละสายตาจากสนามรบเบาะนั่งแบบ Martin Baker เอ็ม เค สิบหก เอฟ ช่วยให้นักบินสามารถนั่งปฏิบัติการได้ยาวนานโดยไม่รู้สึกเมื่อยล้า แม้จะต้องเผชิญแรง G สูงในการรบกลางอากาศ ระบบการเชื่อมต่อข้อมูลของ Rafale ถือว่าเป็นจุดแข็งสำคัญโดยสามารถสื่อสารกับระบบของพันธมิตรและโดรนต่างๆได้แบบเรียลไทม์ Rafale มีลิงก์ข้อมูลทางยุทธวิธีที่สามารถส่งข้อมูลภาพและเรดาร์ไปยังเครื่องบินขับไล่อื่น เรือรบหรือศูนย์บัญชาการได้ทันทีระบบนี้ช่วยให้การตัดสินใจของผู้บัญชาการแม่นยำยิ่งขึ้น ในแง่ขององค์การเชื่อมต่อในยุคดิจิทัล Rafale ยังรองรับการอัปเกรดซอฟต์แวร์เพื่อให้เข้ากับอาวุธใหม่ๆได้ตลอดเวลา ด้านความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือนักบิน Rafale มาพร้อมระบบเตือนภัยล่วงหน้าระบบขัดขวางสัญญาณเรดาร์ระบบปล่อยเป้าลวงและระบบเตือนขีปนาวุธที่เข้ามาใกล้ โดยทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกับระบบอัตโนมัติที่สามารถตอบโต้ภัยคุกคามได้ทันทีโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากนักบิน นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมเสถียรภาพที่สามารถป้องกันการเสียการควบคุมในสถานการณ์เร่งด่วนทำให้ Rafale เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ปลอดภัยที่สุดในกลุ่มเครื่องบินขับไล่ยุคที่ สี่จุดห้า สรุปแล้ว Rafale เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับประสบการณ์ทางทหารที่สั่งสมมาหลายทศวรรษ ถือเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับประเทศที่ต้องการกำลังรบทางอากาศที่ทันสมัยและเชื่อถือได้ ด้วยสมรรถนะระดับสูงความสามารถรอบด้าน และความยืดหยุ่นในการใช้งาน Rafale ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่น่าจับตามองมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า และอนาคตข้างหน้า